ครับวันนี้เรามาเจอกันไลฟ์สด วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เหลืออีก สอง วันเนาะเราก็จะถึงสิ้นเดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรายเดือนก็จะปิดแท่งลง เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ว่าแท่งรายเดือนจะปิดแท่งลงเป็นอย่างไร เราไปดูแนวโน้มราคาทองคำไปด้วยกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่ trend line อ่า trend line นะครับ ซึ่งรายเดือนเนี่ยเราดูแท่งรายเดือนกันสักนิดนึงไปแอบมองนะครับ แท่งรายเดือนเป็นอย่างไร จะเห็นว่าแท่งรายเดือนนะครับขยายมาดูนะครับ ก็ยังไม่ได้มีอาการว่าจะลงอย่างไรเลยนะ เราจะสังเกตเห็นจากแท่งเนี่ย อ่า ก็เป็นการดันตัวขึ้นนะครับ แท่งรายเดือนเนี่ยยังคงเป็นการดันตัวขึ้นอยู่เนาะแบบนี้เนาะ อ่า ซึ่งการดันตัวขึ้นนี้เนี่ยแท่งล่าสุด แท่งล่าสุดก็ยังไม่ได้มี อาการว่าจะทำท่าลง นะครับ แท่งล่าสุดนี้ก็ยังไม่มีอาการใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นอีกสองวันนะ เราก็ต้องมาดูว่าแท่งล่าสุดตัวนี้เนี่ย จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง บางทีสองวันอาจจะเปลี่ยนชีวิตหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันนะครับ แท่งนี้เจ้าแท่งนี้เลยนะครับ ปิดแท่งรายเดือนเจ้าแท่งนี้จะเป็นยังไง จะเป็น pin bar ไหม จะเป็น doji หรือจะเป็นแท่งดันตัวขึ้น ตรงนี้ต้องลุ้นเลยนะครับ กับแท่งรายเดือน ก่อนจะไปรายเดือนครับ หลังจากนั้นเราก็ไปดูกันต่อเลยครับ ที่ time frame ราย day ราย day บอกกับเราว่าอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยครับ trend line ของราย day บอกอย่างไรกับเราบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความสำคัญของ time frame นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมองให้ออกว่า ตอนนี้ราย day บอกอะไรกับเรา เทรนเป็นอย่างไร ตีเทรนไปเลยครับ <coughs> จาก low ผ่าน low ไปเลยครับแบบนี้ สักครู่นะครับนะเอา trend line มา จากตรงไหนล่ะที่เราจะตี ก็คือนี่ครับ low ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตรงนี้ครับ ตีผ่านไปเลยครับ ตีผ่าน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้เทรนเส้นนี้มานะครับ ได้เทรนเส้นนี้มา เรียบร้อยแล้ว เราก็โคนเอาไปไว้ที่ด้านบนนะครับ <coughs> พอได้มาเสร็จแล้วเราโคนเอาไปไว้ที่ด้านบน ก็ไว้ที่จุดสูงสุดที่อยู่ระหว่างเลยเนาะ ตรงไหนสูงสุดก็ไว้ตรงนั้นเลยครับ ก็ตรงนี้ครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเราได้แนวโน้มเทรนมาแล้ว อ่า ใครเข้ามาแล้ว ขอห้าคนละหนึ่งตัวครับ ขอห้าคนละหนึ่งตัวครับ ใครที่เข้ามาแล้ว ไลค์หัวใจต้องมีแชร์ต้องมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อ เรามาดูไปด้วยกันเลยครับ ก็คือ ราคาเนี่ยดีดตีทะลุเส้นเทรนตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเป็นเทรนราย day เนาะ สีฟ้านี่เป็นเทรนคู่ขนานราย day แล้วตีทะลุขึ้นไป นั่นหมายถึงอะไรครับ หมายถึงเราก็ต้องไปดูที่รายสี่ชั่วโมงต่อว่ารายสี่ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง จะเห็นว่าณเวลานี้รายสี่ชั่วโมงนั้น ทำแนวโน้มอะไรไว้ครับ แนวโน้มแบบนี้ครับ ตีเส้น trend line สี่ชั่วโมงต่อเลยครับ ปั๊บ จาก high ผ่าน high ไปแบบนี้ อ่า ครับ จาก high เราลากผ่าน high ไปแบบนี้นะครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ ลากผ่าน สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วเราก็โคนเส้นออกมา แล้วไปวางไว้ที่ด้านล่าง ที่อยู่ระหว่างนะ ต่ำสุดอยู่ตรงไหนวางตรงนั้นเลยนะครับ จะเห็นว่าแนวโน้มนั้นเป็นยังไง นี่ก็คือแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับ กับเทรน รายสี่ชั่วโมง เปลี่ยนเป็นสี สีแดงแล้วกันนะครับ เรียบร้อย รายสี่ชั่วโมงสีแดง ส่วนราย day สีฟ้า โอเคนะ สวัสดีครับผู้ ไปต่อเลยครับ จะเห็นอะไรต่อ ณ เวลานี้เราเห็นอะไรต่อ เราจะเห็นว่าราคานั้นวิ่งขึ้นมา ถูกต้องไหมครับ อ่า ราคาวิ่งขึ้นมาแบบนี้ครับ swing high swing low ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วทะลุ line day ตรงนี้คือจุดทะลุ line day เนาะ พอทะลุ line day เสร็จก็สวิงขึ้นมาสร้างลายสี่ชั่วโมง แล้วตอนนี้มันทำท่าหลุดลายสี่ชั่วโมงอยู่ใช่ไหม ต้องรอดูแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคากำลังจะหลุดลายสี่ชั่วโมงใช่หรือไม่ จะกลับเข้ามาในเทรนได้ไหมคู่ขนานสีแดง ที่ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่เลยนะครับ ทำ low ไว้ที่ สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ตรงนี้คือ low สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญที่ทำไว้นะ ยังไม่มี low ที่ต่ำกว่า ถ้ามี lower low เมื่อไหร่ ก็จะยืนยันการหลุดแนวโน้ม คู่ขนานสีแดง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนจะหลุดแล้วด้วยนะครับ หลุดไม่หลุดก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะกลับเข้าไปในเทรนคู่ขนานสีแดงได้ไหม ซึ่งก็อยู่ที่ high เลยนะครับ high ล่าสุด สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ ตอนนี้เป็นแนวต้านไปแล้วนะครับ เราได้แนวต้านจากเทรนอยู่ที่ สามพัน เส้นคู่ขนานสีแดงนะครับ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ เป็นแนวต้านแรกเลยนะครับ ที่ high แล้วก็เป็นเส้นเทรนสีแดงด้านล่างนะครับ ได้แนวต้านมาหนึ่งแนว แนวต้านถัดไปคือตรงไหนครับ high สูงสุดล่าสุดเอาเมาส์จิ้มไปเลยครับ อยู่ที่ high สูงสุดล่าสุดตรงนั้นอยู่ที่ สักครู่นะ เอาเมาส์จิ้มไป สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เป็นไฮ ล่าสุดที่ rebound ขึ้นมาได้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ จึงเป็นแนวต้านถัดมานะครับ จาก สามพันสามร้อยสามสิบ ก็มาที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้เป็นสองแนวต้านที่ตอนนี้กำลังทำอยู่แล้วก็ไฮสูงสุดที่ทำไว้ก็คือเจ้า สามพันห้าร้อย ตรงนี้นะครับ สามพันห้าร้อย นี่คือแนวต้านสูงสุด เพราะว่าทำ all time high ไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้คือ all time high นะครับ ทุกคนเข้าใจคำว่า all time high กันแล้วเนาะ เราลุ้น all time high กันมาตลอดเลยนะครับ เมื่อไหร่มันจะเกิด เพราะมันโดนทำลายมาต่อเนื่องมาก คราวนี้ก็ได้ลุ้นอีกนะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เหรียญ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็ได้บอกเอาไว้นะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้าน ถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับ แนวต้านสามแนวมาจากไหน ใครเข้าใจขอห้าคนละสองตัวแล้วครับ เข้าใจขอห้าคนละสองตัวครับ ไปต่อครับ เมื่อเราได้แนวต้านแล้วเราไปดูแนวรับครับ แนวรับ แนวรับอยู่ตรงไหน เราไปดูแนวรับไปด้วยกันเลยนะครับ แนวรับแรกก็อยู่ที่โลเลยนะ แนวรับแรกอยู่ที่โล โลอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โลก็อยู่ที่ สามพันสองร้อยหกสิบ ถูกต้องไหม ถูกต้องเลยนะครับ แนวรับแรกอยู่ สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ เขียนมาเลย สามพันสองร้อยหกสิบ เป็นโลล่าสุดนะครับ ที่ทำไว้ แล้วแนวรับถัดไปอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่เส้นสีฟ้าครับ เอาเมาส์จิ้มไปที่เส้นสีฟ้า ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย ครับ สามพันสองร้อย เหรียญนะครับ เป็นแนวรับถัดมา สามพันสองร้อย เหรียญนะครับ จิตวิทยาด้วยเนาะ ศูนย์ ศูนย์ สองตัวเนี่ย อะไรที่ลงด้วย ศูนย์ ศูนย์ ส่วนมากก็จะเป็นแนวรับจิตวิทยานะครับ <coughs> แล้วแนวรับถัดไปล่ะ แนวรับถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่ แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราจะเอาทา trend line มาใช้ แล้วก็เมาส์จิ้มไปมันอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบ ไกลมากเลย สองพันแปดร้อยหกสิบ มันไกลเกินไปเนาะ เราก็เอา Fibo มาใช้ก่อนละกันนะครับ ไปที่ด้านข้างเลยครับ หา Fibo มา Fibonacci Retracement นะครับ จาก low ที่ทำไว้ก็คือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก เนาะ ในรูปนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก แล้วตีขึ้นไปหา high เลยครับ หา high ที่ สามพันห้าร้อย เหรียญ เมื่อได้แล้วเราก็วาง วางเสร็จเราได้แนว Fibo มาแล้วนะครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ซึ่งมันถูก breakout มาแล้วใช่ไหมครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญตรงนี้ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถูกเบรกลงมาแล้วนะครับ ก็จบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เราถือซะว่า สามพันสองร้อย เหรียญเป็น trend line แนวรับไปเลยนะครับ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะ เป็นแนวรับถัดไป สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม เป็นฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Retracement นะครับ ทีนี้เราก็ได้มาแล้วครับ แนวรับแนวต้านอย่างละสามแนว มาจากไหนเข้าใจขอห้าคนละสามตัวเลยครับ ตรงนี้เป็น Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง เข้าใจขอห้าคนละสามตัวด้วยครับ แนวรับแนวต้าน Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง จึงไม่ใช่นำ Time Frame ที่จะใช้ในการเล่น Day Trade นะครับ เป็น Time Frame ที่เป็น Time Frame ใหญ่ของระยะกลางเนาะ แต่ว่าเป็น Time Frame เล็กของระยะยาวนะครับ ดังนั้นตรงนี้ไม่ใช่ Time Frame ที่จะนำมาใช้ในการ Day Trade เล่นรอบในวัน ตรงนี้ไม่ใช่แต่เราสามารถดูแนวโน้มได้นะครับ ดูแนวโน้มได้จากสิ่งเหล่านี้ โอเคนะทุกท่าน